สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีพ่อแม่บางประโอนกุ๊บกุ๊บคันเนียทุกท่านครับ FC ครับโอ้โหงานนี้ครับ เราจะมาจับตาพฤติกรรมของอีดำแซะกันนะครับนะดำแซะ นะครับอีดำแซะกันนะครับว่า จะมีพฤติกรรมอย่างไร เมื่ออีช้างน้ำออกมาประกาศแบบนี้ ทุกท่านจับตาดูให้ดีๆย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่อาชญานิยายเป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ ตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟัง เท่านั้น FC ครับ ล่าสุดนะครับ อีช้างน้ำนะครับได้ออกมาประกาศแล้วนะครับ ว่านะครับจะจัดแป้ง ไม่ว่าครับ จะจัดตากับยายด้วยครับ นะครับ เจ้าแม่มึงจะรู้สึกอย่างไร แล้วทุกคนรู้สึกอย่างไรเมื่ออีช้างน้ำได้ออกมาประกาศจะจัดตากับยาย ส่วนผมมองอีเจ้าแม่นะครับว่าอีเจ้าแม่คงไม่สนใจอะไร คงต้องปล่อย เพราะนี่คือสิ่งที่มันต้องการอยู่แล้ว แต่พวกเรา รู้สึกอย่างไรครับ เมื่ออีช้างน้ำออกมาประกาศจะเล่นตาเล่นยายด้วย จะด่าตาด่ายายด้วยจะร้องเรียนตากับยายด้วย ทุกท่านมีความคิดเห็นกับนิทานเรื่องนี้ว่าอย่างไงคอมเมนต์เข้ามาได้ แต่อย่าไปคอมเมนต์ชื่อบุคคลที่3นะครับ ท่านต้อง save ตัวเองด้วย save เจ้าของช่องด้วยว่าเจ้าของช่องเล่านิทานเท่านั้น มันเป็นแค่เรื่องสมมุตินะครับที่มโนขึ้นมาเอง ซึ่งไม่มีอยู่จริง อีเจ้าแม่ อีชาติหมา มึงเห็นไหมเนี่ย คนที่มึงนำพาเข้ามาเป็นไง สร้างความเดือดร้อนแล้วมันจะด่าพ่อด่าแม่มึงแล้ว มันจะลากพ่อลากแม่ออกมาตบกลางสี่แยกแล้วมึงรู้สึกอย่างไรบ้าง มันประกาศลั่นในช่องของมันเนี่ย ว่ามันจะเล่นแป้งเนี่ยเล่นแป้งไม่ว่าจะด่าพ่อด่าแม่จะด่าตาด่ายายด้วยเนี่ยมึงรู้สึกอย่างไร ฮะ มาดูกันซะไอ้กลุ่มพลังเละ พวกมึงมาดูกันซะ พวกมึงรู้สึกอย่างไร ฮะไอ้พลังเละทั้งหลาย นี่เป็นพ่อเป็นแม่มึงนะ มึงไม่คิดจะออกมาปกป้องบ้างเลยเหรอ ไม่คิดจะออกมาพูดอะไรบ้างเลยเหรอเขาด่าพ่อด่าแม่มึงขนาดนี้นะ เขาจะออกมาจัดพ่อจัดแม่มึงแล้ว นะครับมันบอกว่ามันไม่สนใจใคร มึงไม่สนใจใครได้ยังไง เพราะนี่คือพ่อคือแม่ของอีดำ อีช้างน้ำ อีชิบหาย มึงนี่แม่งเล่นลามปามนะครับ ลามปาม มึงอย่าพลาด อย่าให้เข้าข้อแป้ง แป้งเล่นมึงแน่มึงอย่าพลาด เข้าใจปะ มึงจะทำอะไรมึงทำไปบ้านเขามีกล้องวงจรมึงอย่าพลาดกูบอกเดี๋ยวว่ามึงอย่าพลาด นะอีช้างน้ำ FC ครับพฤติกรรมแบบนี้ทุกคนคิดว่ายังไง กลุ่มพลังเละชอบแบบนี้ใช่ไหม ฮะชอบความรุนแรงแบบนี้ใช่ไหมกลุ่มพลังเละ ชอบให้เขาด่าตาด่ายายใช่ไหม ชอบให้เขาดึงลากตาลากยายมาตบกลางสี่แยกใช่ไหมพวกคุณรู้สึกอย่างไร เมื่อมันประกาศขนาดนี้อีนี่มันชั่วครับ ออกมานั่งไลฟ์สดโอ้โหขอบคุณนะครับเมื่อคืนมีคน มาเหมา แม่รอบดึกนะครับ100 ผืน แม่ต้องขอบคุณนะครับนะ อะไร เขาจะลากพ่อลากแม่มึงออกมาด่าเนี่ยมึงรู้สึกอย่างไร ฮะ อ๋อหรือว่าแผนการนี้อีบานเป็นคนสั่ง คืออย่างเงี้ยผมมองออกการที่มันออกมาพูดอย่างเงี้ยเพื่อให้แป้งดิ้น ฟังนะครับ นี่คือแผนการ ที่อียานเนี่ยส่งต่อให้อีช้างน้ำ ว่าอยากให้แป้งดิ้นต้องด่าพ่อด่าแม่ นะครับ นี่คือแผนการ ที่อีบานส่งต่อมาหาอีช้างน้ำแค่นั้นครับ แล้วเป็นไงครับวันนี้อีช้างน้ำเปิดแล้วนะครับช้างน้ำเปิดแล้วนะครับ ว่านะครับ จะด่าตาด่ายายนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อเรียกเรตติ้งครับ เพื่อเรียกเรตติ้งให้กับแป้งออกมาตอบโต้มันครับ ถ้าแป้งออกมาตอบโต้ช้างน้ำเข้าทางเลยครับทุกท่าน เข้าทาง แต่แป้งมันก็เป็นมวยครับมันฉลาดพอครับแป้งมันก็ฉลาดพอ มันไม่ได้ที่ช้างน้ำเห็นไหมครับมันไม่พูดถึงเรื่องอะไรครับซี เรื่องคดีถูกต้องนะครับไปแนวนั้นดีแล้วไปแนวนั้นอย่า มาเสียเวลากับอีช้างน้ำนี่เลย ตอนนี้มันเป็นการยั่วยุแป้ง ให้แป้งออกมาตอบโต้ถ้าแป้งออกมาตอบโต้ปุ๊บเข้าทางปั๊บเลย เข้าทางปั๊บเลย เห็นไหมครับ เข้าทางปั๊บเลยครับถ้าออกมาตอบโต้เมื่อไหร่ปุ๊บเข้าทางอี ยานเข้าทางอีช้างน้ำทันทีเลย มันรู้จุดอ่อนไง มันรู้จุดอ่อนไงถ้าด่าแป้งแล้วไม่มีการกระทบกระเทือนหรือไม่ตอบกลับไปเล่นพ่อเล่นแม่ซะ มึงอีบานสั่งให้อึ่งไปเล่นพ่อเล่นแม่ซะเดี๋ยวเล่นพ่อเล่นแม่เดี๋ยวก็ออกเดี๋ยวไอ้แป้งอดใจไม่ไหวเชื่อดิ ไหนสิครับ หลังจากนี้เราก็รอติดตามดูครับว่าจะมีความเคลื่อนไหวยังไงแต่เรื่องนี้ครับเรื่องไอ้แป้งนะครับเราไม่ได้ปล่อยเราไม่ได้สนใจก็คือปล่อยแป้งมารับมือได้อยู่แล้วแต่สิ่งที่เราต้องการคือให้อีดำเนี่ยมึงออกมาปกป้องพ่อปกป้องแม่มึงได้ไหมพ่อแม่มึงก็ไม่เล่นโซเชียลเนี่ยและคนที่มึงนำพามาคนมือฝ่ามึงเนี่ยจะมาด่าพ่อด่าแม่มึงมึงไม่รู้สึกรู้สาบ้างเหรอ ฮะ มึงไม่รู้สึกรู้สาบ้างเหรอ ไม่ทุกข์ร้อนใจมั้งเหรอเขาจะด่าพ่อด่าแม่มึงแล้วเนี่ยฮะอีดำ อีดำตับเป็ด ฮะ เขาด่าพ่อด่าแม่มึงแล้วเนี่ย มึงไม่รู้สึกรู้อะไรบ้างเลยเหรอ รู้ทุกข์รู้ร้อนอะไรบ้างเลยเหรอ กูถามกลับสิ อีชิบหาย หรือว่ามึงเป็นคนสั่งหรือว่ายังไง ฮะหรือว่าสั่งให้อีช้างน้ำด่าพ่อด่าแม่ตัวเองหรือว่ายังไง เนี่ยมันออกมาประกาศแล้วมึงต้องมีความสปิริตในการเป็นลูกบ้างมึงต้องโทรไปเตือนมันบ้าง นะครับ มึงต้องโทรไปเตือนมันบ้าง เข้าใจป่ะไม่ใช่แบบโอ้โห นิ่งอย่างเดียวเลยสัตว์ไม่ยุ่งอย่างเดียวเลยนี่ก็ด่าพ่อด่าแม่มึงเนี่ยมึงออกตัวนิ่งอย่างเดียวเลยมึงออกตัวฟังเพลงอย่างเดียวเลยนะ อีช้างเขย่งยิ้ม เหี้ยเขามาด่าพ่อด่าแม่มึงถึงหน้าบ้าน มึงก็ยังลอยชายอีกไม่สนใจอะไรเลยอีสัตว์ เวรตะไลจริงๆแม่งโชคร้ายเขาที่เกิดมามีนี่เป็นลูกนะครับ ไม่ปกป้องพ่อไม่ปกป้องแม่อีชาติหมาอีตัวอัปรีจังไร เกิดชาติหน้าอย่าให้ได้เจอคนเพศนี้ครับ อีตัววางแผน นะครับนี่คือตัววางแผนทุกอย่าง ในครอบครัว และนี่วางแผนให้ยูทูบเบอร์มาด่าพ่อด่าแม่ตัวเองเนี่ยเขาประกาศจะด่าพ่อด่าแม่ไว้เนี่ย กูไม่สนกูจะเล่นแม่ยันพ่อยันแม่ กูไม่สนใจนะแป้ง นะไอ้จ้อนกูจะเล่นแม่งหมดเลยทั้งไอ้จ้อนทั้งพ่อทั้งแม่จ้อนกูเล่นหมดเลยนี่เขาประกาศแล้วนี่ลั่นแล้วเนี่ยลั่นแล้วลั่นแล้วไปดูได้ในคลิปของไอ้จ้อนนั่นนะไปดูเอา นะครับอีชิบหายนิทานเรื่องสมมติ